ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาต่อกันนะใน ซูเราะห์อันนิสา วันนี้เราถึงอายะที่หกสิบหก นะครับในการ อธิบายอัลกุรอานอัลกุรอานทางนำชีวิตพี่น้องฮะอัลเลาะห์ตะอาลาได้วางบทบัญญัติมาให้กับเราที่มีมีอัลกุรอานแล้วก็มีหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นหนึ่งใน หนึ่งใน หน้าที่ของเราก็คือการการปฏิบัติด้วยกับหลักการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาดังใน อายะก่อนหน้านี้ที่เราได้พูดคุยกันมานะพี่น้องว่าฟะลาวะร็อบบิกะลายุมินูนะฮัตตายุฮักกิมูกะฟีมาชะญะระบัยนะฮุมซุมมะลายะญิดูฟีอันฟุซิฮิมฮะรจันมิมมากอฎอยตะวะยุซัลลิมูตัสลีมาขอสาบานต่อให้บ้านของเจ้าเลยว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะยังไม่ไม่ศรัทธาจนกว่า พวกเขาทั้งหลายจะได้ให้เจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ตัดสินระหว่างพวกเขา แล้วก็ตัดสินแล้วเนี่ยไม่มีอะไรติดค้างใจในสิ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัดสิน วะยุซัลลิมูตัสลีมาแล้วก็มีการยอมรับยอมรับอย่างดีงามอายะนี้เป็นอายะที่บ่งบ่งบอกให้เรารู้ถึงการการยอมรับในกฎเกณฑ์ของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วในอายะก่อนหน้านี้ไปอีกนะในอายะที่ห้าสิบเก้า นะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรรอซูลวะอุลิลอัมริมินกุม นะอัลเลาะห์สั่งให้เราเชื่อฟังอัลลอฮ์ปฏิบัติตามอัลลอฮ์และปฏิบัติตามท่านรอซูลแล้วก็อุลิลอัมรแล้วก็บรรดาผู้นำผู้นำตรงนี้หมายถึงอัลอุลามะและก็อุมเราะห์บรรดาผู้รู้แล้วก็บรรดาผู้ที่มีอำนาจ นะ แล้วพระองค์ก็ได้บอกต่อไปต่อไปว่าฟินตะนาซะตุมฟีชัยอินฟรุดดูฮุอิลัลลอฮิวัรรอซูลหากพวกเจ้าทั้งหลายได้ขัดแย้งกันถกเถียงกันขัดแย้งในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยให้กลับไปหา กลับไปหาอัลลอฮ์แล้วกลับไปหารอซูลนะและพระองค์ก็ได้ได้กล่าวกล่าวในอายะต่อมาเนี่ยนะที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยว่าให้ให้กลับไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเวลามีปัญหาได้มีมีปัญหาเรื่องหนึ่งเรื่องใดกลับไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือใน ในตอนที่ท่านนบีได้มีชีวิตอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยท่านนบีไม่มีชีวิตอยู่แล้วแต่อายะเนี่ยยังคงอยู่อัลอิบเราะห์บิอุมุมิลลัฟลาบิคุซูซิสซะบับสิ่งที่จะเอาเนี่ยก็คือคำสอนโดยรวมไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุในตอนนั้นเพราะฉะนั้นคำสอนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางในอัลกุรอานเนี่ยคือวางให้กับประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเมื่อท่านนบีได้สั่งบรรดาประชาชาติของท่านว่าให้กลับไปหาอัลลอฮ์และกลับไปหารอซูลก็คือเรากลับไปหาอัลกุรอานแล้วก็หะดีษ ในการตัดสินนะโดยที่ทิ้งการนะที่เราคุยเมื่อวานนะว่าทิ้งการตะอัสซุบทิ้งการยึดติดกับบรรดาอุลามะบางทีเนี่ยเราเรียกร้องไปสู่การไม่ยึดติดอย่าตะอัสซุบในในบรรดาผู้รู้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้เป็นผู้รู้เองเนี่ยนะก็ พาคนที่ติดตามเราเนี่ยให้มีความมั่นใจในตัวเราเองเพราะฉะนั้นพี่น้องให้เราให้เราสอนคนให้กลับไปสู่หลักการกลับไปสู่อัลกุรอานกลับไปสู่หะดีษกลับไปสู่การวินิจฉัยของบรรดาซอฮาบะห์กลับไปสู่การวินิจฉัยจากอัลกุรอานอัลหะดีษจากบรรดาอุลามะอัลอามิลีน อุลามะที่มีการปฏิบัติอุลามะที่มีการมีความเข้าใจ มีความเข้าใจในเรื่องของหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรายังเรายังไปไม่ถึงหรือว่าเรายังไม่ได้ ไม่ได้เรียนรู้หลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังเนี่ยเราอย่าเพิ่งเอาตัวเราเองเนี่ยไปเทียบกับบรรดาอุลามะพี่น้องฮะ ดังที่เราได้รู้กันนะว่าบรรดาอุลามะในมัซฮับต่างๆเนี่ยทั้งสี่มัซฮับเนี่ยที่ได้ได้เป็นที่รู้จัก เพราะอะไรฮะพี่น้อง คนเหล่านี้เนี่ยที่ได้เป็นเป็นที่รู้จักแล้วก็ชื่อของพวกเขาเนี่ยมาถึงเราเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะว่าความเก่งของเขาหรือว่าเพราะว่าความความมุ่งมานะของเขาในการ ศึกษาเรื่องราวของศาสนา อิหม่ามชาฟีอีท่องจำกุรอานในตอนที่ท่านอายุยังไม่ถึงสิบขวบ บางรายงานบอกว่าเจ็ดขวบสิบขวบท่านท่องจำกุรอานแล้วก็ท่องจำหะดีษแล้วท่องมุวัตตะออิหม่ามมาลิกนะแล้วท่านก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของหลักหลักภาษาแล้วก็ในเรื่องของเป็นคนที่วางรูปแบบหลักการในเรื่องของวิชาอุซูลุลฟิก เพราะฉะนั้นในในเรื่องของหลักการเนี่ยบรรดาอุลามะในยุคนั้นเนี่ยเขาได้มีความจริงจังในเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็อยู่ในกุรูนมุฟัดดะละห์อยู่ในยุคที่เป็นยุคทองคำที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้กล่าวว่าคอยรุ่นกุรูในกรณีซุมมัลลซีนะ ซุมมัลลซีนะยุลูนะฮุมซุมมัลลซีนะยุลูนะฮุม ศตวรรษที่ดีสุดก็คือศตวรรษที่ฉันมีชีวิตอยู่ศตวรรษของฉันเนี่ยนะต่อมาก็ศตวรรษหลังจากนั้นแล้วก็หลังจากนั้นนะบรรดาอุลามะจึงบอกว่ากุรูนมุฟัดดะละห์ก็ประมาณสามร้อยปีแรก นะแต่ไม่ได้หมายความว่าในยุคนั้นเนี่ยจะมีแต่คนดีๆทั้งหมดเลยนะเพราะว่ากลุ่มเฟรอกต่างๆกลุ่มที่หลงทางต่างๆเนี่ยก็เกิดขึ้นมาในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์ยังมีชีวิตอยู่นะอย่างเช่นกลุ่มของพวก อะไรฮะพวกกอดรียะห์พวกคอวาริจพวกชีอะห์พวกรอฟิฎะห์ก็เกิดขึ้นมาในยุคที่บรรดาซอฮาบะห์ยัง ยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง <coughs> กลับมากลับมาสู่การ เข้าใจหลักการนะให้ถูกต้องแล้วกลับมาสู่การอธิบายให้ผู้คนเนี่ยทำการเข้าใจหลักการให้ถูกต้องโดยที่ ละทิ้งการตะอัสซุบการยึดติดกับกับตัวบุคคลเวลาที่เราสอนให้มีการ ไม่ยึดติดกับตัวบุคคลแล้วเนี่ยผู้คนจะจะมีความอะไรฮะมีความมุ่งมั่นมาสู่การเข้าใจหลักฐานบางครั้งเราเรียกร้องคนไปสู่การอะไรฮะการกลับไปหาอัลกุรอานกลับไปหาหะดีษแต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยเราเรียกร้องคนมาสู่การเข้าใจในตัวเราเอง นะ พอเวลาคนมาเข้าใจตัวเราเองแล้วคนเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกสิ่งที่เราพูดเนี่ยคือกุรอานคือหะดีษไม่ใช่นะพี่น้องในทุกสิ่งที่เราพูดเนี่ยคือความเข้าใจที่เราเข้าใจมาจากอัลกุรอานและก็หะดีษบรรดาอุลามะท่านอื่นก็เข้าใจจากกุรอานและหะดีษแล้วก็นำหลักคำสอนมาสอนกับผู้คนเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็เข้าใจในสิ่งที่มุมที่เราเข้าใจแล้วมีการอธิบายตัวบทหลักฐานจากบรรดาอุลามะอีกแง่มุมหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นการให้เกียรติที่บรรดาอุลามะได้เขาได้มีการให้เกียรติซึ่งกันและกันในยุคก่อนเนี่ยมีการให้เกียรติกันอย่างมาก อิบนุตัยมียะห์นะพี่น้องฮะอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์เป็นหนึ่งในบรรดาอุลามะที่มีความจริงจังในเรื่องของการยึดตามสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมาก ท่านได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า รอฟอุลมาลาม อานิลอาอิมมะติลอาลาม การ ยกออกการเอาการตำหนิออกจากบรรดาอุลามะ ที่เป็นเป็นที่รู้จัก และอิบนุตัยมียะห์ได้เขียนในหนังสือเล่มนี้เนี่ยสอนให้คนได้รู้ถึงการให้เกียรติบรรดาอุลามะ สอนให้รู้ถึงความเข้าใจว่าบรรดาอุลามะในยุคก่อนเนี่ยเขาเป็นเป็นมาอย่างไงเพราะฉะนั้น คนที่เป็นผู้รู้คนที่เป็นคนที่สอนผู้คนเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่เขาควรจะทำเลยก็คืออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเขาจะเข้าใจว่าบรรดาอุลามะยุคก่อนเนี่ยเขามีการตีความอย่างไรส่วนการอ่านฟัตวาการอ่านเพียงแค่ผิวเผินหรือว่าการอ่านหนังสือเพียงเพียงเพียงไม่กี่เล่มแล้วก็มามาตัดสินด้วยความมั่นใจในตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้บอกเอาไว้นะว่าอินนะมินอัควะฟิมาอะคอฟุอะลาอุมมะตีอัลอะอิมมะอัลมุฎิลลีนหนึ่งในสิ่งที่ฉันกลัวจะเกิดขึ้นกับบรรดาประชาชาติของฉันเนี่ยก็คือบรรดาอิหม่ามที่พาคนหลง คือแน่นอนว่าบรรดาอิหม่ามที่พาคนหลงเนี่ยตัวเขาเองก็ ก็หลงไปด้วยนะเพราะความมั่นใจในในสิ่งที่เขาได้มีอยู่เพียงน้อยนิดจากบรรดาความรู้มีหนึ่งในบรรดาอุลามะนะพี่น้องได้ถามว่ามีคนได้ถามถามบรรดาถามถามอาลิมคนหนึ่งว่าถ้าฉันท่องจำหะดีษหนึ่งแสนบทฉันจะเป็นผู้รู้หรือยังเขาบอกว่ายัง ถ้าฉันท่องจำสองแสนบทฉันเป็นผู้รู้บอกว่ายังถ้าสามแสนบทล่ะเขาบอกว่า ทำมืออย่างเงี้ยนะบอกว่าอาจจะเป็นไปได้นี่คือนี่คือบรรดาอุลามะในยุคก่อนว่าเขาได้จริงจังแต่อย่างในสมัยเราเนี่ยพี่น้องนะอย่าว่าแต่ท่องจำหะดีษเลยนะการอ่านหะดีษเนี่ยเราได้อ่านหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากน้อยแค่ไหนซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิม อย่าว่าแต่คำอธิบายเนี่ยตัวบทเราได้อ่านหมดหรือยัง สุนันทั้งสี่นะสุนันทิรมิซีอบูดาวุดอิบนุมาญะห์นะซาอีเราได้อ่านกันกันหมดหรือยังเพราะนั้นความเข้าใจในหลักการศาสนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย นะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอินนาซะนุลกีอะลัยกะกอลันซะกีลาแท้จริงเราจะได้เราได้เราได้เอาคำพูดที่เป็นคำพูดที่หนักหน่วงเนี่ยมาให้กับเจ้าเราบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะว่าเราคำพูดที่หนักหน่วงมาให้กับเจ้าหมายความว่าอิหม่ามมาลิกนะได้พูดถึงอายะนี้แล้วท่านก็ได้บอกว่าไลซะฟิดดีนิชัยอุนซะฮล ในเรื่องของศาสนาเนี่ยไม่มีสิ่งใดที่เป็นเรื่องเป็นเรื่องง่ายอิหม่ามอิบนุชิฮาบอัซซุฮรีได้บอกว่า ไลซะฟิดดีน ได้บอกว่า มันอัคซัลอิลมจุมละซะฮะบะอันฮุจุมละใครที่เรียนรู้แบบแบบ ทีเดียวความรู้ก็จะไปจากเขาทีเดียวเหมือนกันหมายความว่าเรียนรู้แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยจะรู้ภายในระยะเวลาอันสั้นความรู้ก็จะไปจากเขาในทีเดียวเหมือนกันนะและอิหม่ามซุฮรีได้บอกต่อไปว่าอินนามายุตลบุลอิลมอะลามัรริลไออะลามุรรินไอมัรรินอายามวัลลายาลี แต่ว่าการเรียนรู้เนี่ยได้มีการเรียนรู้โดยที่ ผ่านไปในแต่ละวันต้องใช้เวลาใช้วันวันวันแต่ละวันผ่านไป แล้วก็ในยามค่ำคืนด้วยคือการค้นคว้าความรู้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นเรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราเราอยากจะอ่านหนังสือเพียงไม่กี่เล่มแล้วเราก็มาเป็นผู้รู้ในการฟัตวาในการถกเถียงกันจนกระทั่งว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ทำให้คนอาวามเนี่ยเขาเขาสับสน นะ อายะห์ของเราในวันนี้นะพี่น้องอายะห์ที่หกสิบหก หลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงการเน้นถึงการปฏิบัติตามซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคำว่าซุนนะห์ตรงนี้ก็คือสิ่งที่มีมาในอัลกุรอานแล้วก็ในในหะดีษพระองค์ได้กล่าวในอายะห์ที่หกสิบหกต่อมาในซูเราะห์นิซาว่าวะลาอันนากะตับนาอะลัยฮิมอันอิกตุลูอันฟุซะกุมอวิครุจูมินดิยาริกุมมาฟะอะลูฮุอิลลากะลีลุมมินฮุม วะลาอันนากะตับนาอะลัยฮิมอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อไปว่าถ้าหากว่าเราเนี่ย ถ้าหากว่าเราได้ บันทึกให้กับพวกเขาหรือว่าเราได้มีบทบัญญัตินะกะตับนาอะลัยฮิมก็คือถ้าหากว่าเราได้มีมีบทบัญญัติให้กับพวกเขาว่าอันอิกตุลูอันฟุซะกุมว่าให้มีการ ฆ่าตัวของพวกเจ้าเอง คือให้มีการฆ่ากันให้มีการต่อสู้กันให้มีการจัดการจัดการฆ่ากันเอาวิคโรจูมินดิยาริกุมหรือว่าให้มีการออกจากบ้านเรือนของพวกเจ้าออกมามาฟะอะลูฮุอิลลากอลีลุมมินฮุมพวกเขาทั้งหลายก็จะไม่ทำ สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมานอกจากส่วนน้อยเท่านั้นตรงนี้เนี่ยอัลเลาะห์อัลเลาะห์ตะอาลาได้บ่งบอกได้บอกถึงความที่พวกเขาทั้งหลายนั้นมีความ รักการใช้ชีวิตในโลกดุนยา คือห่วงโลกดุนยามากกว่าจนกระทั่งว่าไม่ยอมรับในหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์บอกถ้าหากว่าพระองค์ได้วางบทบัญญัติให้พวกเขา ฆ่ากันเอง นะให้ทำการสังหารกันเองเนื่องจากความผิดความบาปต่างๆที่เขาได้ทำมาเนี่ยอัลเลาะห์ได้บอกว่าหรือว่าให้พวกเขาได้ออกจากบ้านเรือนซึ่งการออกจากบ้านเรือนเนี่ยเป็นสิ่งที่อะไรฮะเป็นสิ่งที่จิตใจของคนเนี่ยรับไม่ได้ ในการที่จะต้องออกจากบ้านตัวเองไปบ้านที่เราอยู่อาศัยบ้านที่เราอยู่อย่างอยู่อย่างสุขสบายแต่ว่าพระองค์ทำให้เราบอกให้เรารู้ในอายะนี้ว่าผู้คนเนี่ยมีความจริงจังกับโลกดุนยามากเกินไป จนกระทั่งว่าถ้ามีบทบัญญัติที่เขามั่นใจว่าเป็นหลักการจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้ทำการสังหารกันเอง แล้วก็ให้ทำการออกจากบ้านเรือนของพวกเขาไป ออกจากเมืองที่เขาอยู่เนี่ยไปเนี่ยอัลลอฮ์ได้บอกว่ามาฟะอะลูฮุอิลลากอลีลัมมินฮุมพวกเขาทั้งหลายก็จะไม่ทำหรอกนอกจากคนส่วนน้อยเท่านั้นและพระองค์ก็ได้บอกว่าวะลาอันนะฮุมฟะอะลูมายูอะซูนบิฮิละกานะค็อยรันละฮุมวะอัชัดดะตัษบีตา และหากว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นได้ทำในสิ่งที่ เขาได้ ถูกสั่งใช้หรือว่าได้ถูกห้ามคำว่ามายูอะซูนบิฮินะพี่น้องคำว่ามาอิซอบางทีเราเราไปเข้าใจคำว่ามาอิซอเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เป็นอุทาหรณ์อย่างเดียวแต่ในอัลกุรอานเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาใช้คำว่ามาอิซอเนี่ยใช้กับอะไรฮะใช้กับคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วใช้กับการห้ามของอัลเลาะห์ตะอาลาเพราะฉะนั้นคำว่ามาอิซอคำว่าบทเรียนเนี่ยบทเรียนที่เป็นบทเรียนแรกเลยนะอุทาหรณ์แรกเลยก็คืออะไรฮะบทเรียนในเรื่องของคำสั่ง แล้วก็สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ห้าม คือคำสั่งแล้วก็คำห้าม นะเพราะฉะนั้นในอายะนี้เนี่ยบ่งบอกให้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวะลาอันนะฮุมฟะอะลูมายูอะซูนบิฮิละกานะค็อยรันละฮุมและถ้าหากว่าพวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติในสิ่งที่เขาได้รับบัญชามาคือสิ่งที่เขาได้ถูกสั่งใช้มาแล้วก็สิ่งที่เขาได้ได้ถูกถูกบทบัญญัติห้ามนะ สั่งห้ามมาละกานะค็อยรอนถ้าเขาทำแบบนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับพวกเขาวะอัชัดดะตัษบีตาและจะเป็นการยืนหยัดยึดมั่นที่เหนียวแน่น ยึดมั่นที่จริงจังมากเพราะฉะนั้นพี่น้องหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะมีหลักการที่ที่ค้านกับความรู้สึกของ ของบางคนในบางเรื่อง คือบางคนเนี่ยหลักการที่บางการบางเรื่องเนี่ยค้านกับความรู้สึกของเขานะแล้วบางเรื่องเนี่ยคนอื่นค้านแต่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นสิ่งที่รับได้อย่างเช่นคนยากจนเนี่ยพี่น้องยังไม่เคยมีเงินไม่เคยมีทรัพย์สมบัติเนี่ยก็มีความเข้าใจได้ง่ายว่าการบริจาคเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนยากคนยากจนการจ่ายซะกาตเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนยากจนแต่คนร่ำรวยเนี่ยในบางคนพอเวลาที่เขาถึงเวลาจะต้องต้องทำการจ่ายซะกาตจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาแล้วจะรับในหลักการไม่ได้แล้วจะบอกว่านี่เป็นทรัพย์สมบัติของฉันสมบัติของฉันทำไมฉันจะต้องเอาไปจ่ายซะกาตด้วยโดยที่ไม่ยอมรับในบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเตือนไว้ในอายะนี้นะเป็นคำเป็นเป็นคำสอนโดยรวมว่าถ้าปฏิบัติตามในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ได้รับเป็นบทเรียนมาเนี่ยก็คือได้ถูกสั่งใช้มาหรือว่าถูกห้ามมาเนี่ยจะเป็นเรื่องดีกว่าสำหรับพวกเขาแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้มีความเหนียวแน่นในเรื่องของศาสนาเพราะฉะนั้นพี่น้องในการยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยการยืนหยัดในสิ่งที่มันมันเข้ากับอารมณ์ของเราเนี่ย อันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งแต่การที่เราอยากจะอยากจะยืนหยัดในในศาสนาของเราให้ได้อย่างมั่นคงเนี่ยคือการที่เรายอมทำตามในสิ่งที่มันค้านกับอารมณ์ของเรา อารมณ์ของเราพาไปอย่างหนึ่ง เราก็ต้องดึงอารมณ์ของเรามาสู่บทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาให้กับเราเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าให้เราให้เรานึกอยู่เสมอว่าเป้าหมายของเราคือคือโลกหน้าเราอยู่เพื่อโลกหน้าเราอยู่ปฏิบัติตามบทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาวางมาเพื่อโลกหน้าเพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์ได้วางบทบัญญัติมาเนี่ยพระองค์ได้ยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้พวกเขาทำการฆ่าฆ่ากันเองเนี่ยเขาก็จะไม่ทำหรอกหรือว่าสั่งให้พวกเขาทั้งหลายได้ออกจากบ้านเรือนไปเนี่ยเขาก็จะไม่ทำจะมีส่วนน้อยเท่านั้นเพราะอะไรฮะเพราะว่าความจริงจังในการรักการดำเนินชีวิตบนโลกดุนยาทำให้เขาได้หลงระเริงจากการทำการต่ออาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิซัล ละอาตัยนาฮุมมิลลดุนนาอัจรันอะซีมาวะละฮะดัยนาฮุมซิรอตัมมุสตะกีมาวะอิซัลและเมื่อนั้น เมื่อไหนครับพี่น้องเมื่อพวกเขาทั้งหลายได้ทำตามในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้แล้วก็ยับยั้งในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้าม มันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับเขาแล้วก็ทำให้เขาได้มีความมั่นคงอย่างจริงจังเมื่อนั้นแหละเมื่อเขาได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ใช้แล้วก็ยับยั้งสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้าม ละอาตัยนาฮุมมิลลดุนนาอัจรันอะซีมาเราก็จะให้พวกเขา เราจะให้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเขาจากเราตรงนี้เนี่ยบ่งบอกให้รู้ว่าผลบุญที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับคนที่ทำตามสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้แล้วก็ยับยั้งสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามหยุดไม่ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้าม เป็นคนที่ได้รับผลบุญที่ยิ่งใหญ่มากเพราะในอายะนี้อัลลอฮ์ได้บอกว่าอัจรอนอาซีมา ผลบุญที่ยิ่งใหญ่และพระองค์ได้บอกว่ามิลลาดุนนาผลบุญที่มาจากเราเลยเพราะฉะนั้นผลบุญที่มาจากอัลลอฮ์ตาอาลาเป็นการตะกีดเป็นการเน้นย้ำให้รู้ว่าผลบุญในเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องการทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์ตาอาลาใช้แล้วก็ยับยั้งสิ่งที่อัลลอฮ์ตาอาลาห้ามเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตาอาลาได้จริงจังมากนะและบอกว่าผลบุญจากเราเนี่ยจะให้กับเขาเลยและเป็นผลบุญที่ ยิ่งใหญ่ วะลาฮะดัยนาฮุมซิรอตัมมุสตะกีมาแล้วเราก็จะให้ทางนำกับพวกเขา ซึ่งเป็นเป็นทางนำที่ มั่นคง เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในในอายะนี้ว่าพระองค์จะให้ทางนำกับพวกเขาซึ่งเป็นทางนำที่มั่นคงซิรอตัมมุสตะกีมา ซิรอตัมมุสตะกีมคือทางนำที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ ได้วางบทบัญญัติมา มาให้กับเรา และฮิดายะห์ วะละฮะดัยนาฮุมซิรอตัมมุสตะกีมาพระองค์จะให้ทางนำกับพวกเขา ซึ่งเป็นเป็นทางนำที่ ที่ที่มั่นคงฮิดายะห์ดังที่เราได้รู้อยู่นะว่าแบ่งออกเป็นสองประเภทคือหนึ่งฮิดายะห์ตอฟิกที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสองฮิดายะห์อิรชาด ก็คือเรามีหน้าที่ในการชี้แนะฮิดายะห์อิรชาดหมายหมายถึงการชี้แนะเรามีหน้าที่ในการชี้แนะชี้แนะผู้คนไปสู่สิ่งที่ไปสู่อะไรฮะชี้แนะแนะนำนำทางคนไปสู่ไปสู่ทางที่ถูกต้องแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสำหรับพระองค์นะคือฮิดายะห์ตอฟิกการให้ความสำเร็จความสำเร็จในการฮิดายะห์ก็คือมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการฮิดายะห์ เราขอจากอัลลอฮฺตะอาลาให้พระองค์ได้ให้ความสำเร็จเราในการได้มั่นคงอยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺตะอาลา และ เราก็ทำการชี้นำกันด้วยชี้แนะกันนะไปสู่แนวทางของอัลลอฮฺเพราะนั้นฮิดายะห์ในตรงนี้หมายถึงฮิดายะห์ตอฟิก อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะละฮะดัยนาฮุมซิรอตัมมุสตะกีมาแล้วเราจะให้การเตาฟิกให้ความสำเร็จกับพวกเขาในเรื่องของการที่ให้พวกเขาทั้งหลายได้อยู่ในเส้นทางที่มั่นคงหลังจากอะไรนะพี่น้องหลังจากที่เขาได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้แล้วก็ยับยั้งสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามและเขาได้รับผลบุญที่ดีงามที่ยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺตะอาลาและพระองค์ก็จะให้ทางนำเขา ให้เขาได้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการได้รับทางนำซึ่งเป็นเส้นทางที่เที่ยงตรงพี่น้องเส้นทางที่เที่ยงตรงเส้นทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า วันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอู วะลาตัตตะบิอุสซุบุลฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิฮิอีกอายะหนึ่ง นะพระองค์ได้ได้กล่าวในอายะนี้เนี่ยว่าวะอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมาและแท้จริงนี่คือแนวทางของฉัน เส้นทางของฉันที่มั่นคงก่อนที่ สาเหตุของที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานอายะนี้หรือว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยในเรื่องของอายะนี้เนี่ย ในหะดีษที่รายงานจากท่านอับดุลลาห์มัสอูดแล้วก็ท่านอบูมุซาอัชอารีได้บอกว่า ครั้งหนึ่งนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอตตะละนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คอตตัน ท่านนบีได้ขีดเส้นขีดเส้นให้เราดูซึ่งเป็นเส้นตรง วะคัตตะคุตูตันอันยามีนิฮิวะคุตูตันอันชิมาลิฮิแล้วท่านนบีก็ขีดเส้นนะขีดเส้นตรงเส้นเดียวนะพี่น้องแล้วก็ขีดเส้นหลายๆเส้นออกไปทางขวา แล้วก็ขีดเส้นหลายๆเส้นออกไปทางซ้ายแล้วท่านนบีก็บอกว่าฮาดาซิรอตี นี่คือเส้นเส้นทางของฉันคือเส้นตรง คือเส้นในการตามสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีก็ได้บอกว่าวะฮาดีซุบุล เส้นทางจากขวาเนี่ยแล้วก็เส้นทางไปทางซ้ายเนี่ยคือซุบุลก็คือแนวทางหลายๆแนวทาง อาลาเราะซิกุลลิซิรอตินชัยฏอนยะดอูอิลัยในหัวของเส้นทางทุกเส้นเนี่ยมีชัยฏอนเป็นแกนนำอยู่เพราะนั้นพี่น้องเส้นทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีเส้นเดียวส่วนเส้นทางของชัยฏอนเนี่ยมันมีหลายเส้นพยายามที่จะดึงเราให้ออกห่างจากแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านนบีได้บอกบอกกับบรรดาซอฮาบะห์แบบนี้เนี่ยแล้วท่านนบีก็ได้อ่านอายะที่ว่าวะอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอู วะลาตัตตะบิอุสซุบุลฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิฮ์แล้วท่านนบีได้บอกว่าแท้จริงนี่คือ ทางนำของฉัน มุสตะกีมันที่เป็นทางนำที่เที่ยงตรงฟัตตะบิอูวะลาตัตตะบิอุสซุบุลฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิฮ์ พวกเจ้าทั้งหลายจงปฏิบัติตามทางนำนี้คือจงเดินตามทางนำนี้วะลาตัตตะบิอุสซุบุลแล้วก็อย่าเดินทางอย่าเดินตามอัสซุบุลอย่าเดินตามเส้นทางหลายๆเส้น เหมือนท่านนบีกำลังจะบอกกับเราว่าดังในที่ท่านนบีได้ขีดเส้นให้ดูนะว่าให้ท่านให้เราได้เห็นภาพนี่คือในตัวอย่างในการสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีเนี่ยได้สอนให้บรรดาซอฮาบะห์ได้ได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าเส้นทางท่านนบีเนี่ยมีเส้นเดียววันนะฮาราซิรอตีมุสตะกีมันนี่คือทางนำของฉัน ซึ่งเป็นทางนำที่เส้นทางที่เที่ยงตรง ฟัตตะบิอูเจ้าจงทำตามเส้นทางที่ฉันได้วางเอาไว้เนี่ยวะลาตัตตะบิอุสซุบุลแล้วก็อย่าไปตามเส้นทางหลายๆเส้น เพราะอะไรฮะฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิเพราะมันจะทำให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยแตกออกจากเส้นทางนี้ เราเข้าใจได้ว่ายังไงนะพี่น้อง อายะนี้เนี่ยบ่งบอกให้เราให้เราเข้าใจได้อย่างง่ายๆเลยนะว่าคนที่สร้างความแตกแยกเนี่ยไม่ใช่คนที่เรียกร้องไปสู่สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่คนที่สร้างความแตกแยกเนี่ยคือคนที่ไม่ยึดตามเส้นทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่เราได้บอกนะพี่น้องว่าในหลักการเนี่ยถ้าเราต้องการหลักการเนี่ยให้เราเอามาจากอัลกุรอานและเอามาจากหะดีษ ในหะดีษบทนี้ท่านนบีได้ได้ขีดเส้นให้เราให้เราได้เห็นเส้นแล้วท่านนบีก็บอกถึงแนวทางให้กับเรา ว่านี่คือเส้นตรงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านก็บอกว่ามีหลายๆเส้น ที่เป็นเส้นของชัยฏอน แล้วในอายะห์ท่านนบีก็ได้อ่านอายะห์ให้กับเราว่าวันนะฮาดาซิรอติมุสตะกีมันฟัตตะบิอู นี่คือเส้นทางของฉัน ที่เป็นเส้นทางที่มั่นคง เจ้าจงปฏิพวกเจ้าทั้งหลายจงปฏิบัติตามเส้นทางนี้และอย่าไปตามทางหลายๆทาง หมายความว่าไงนะพี่น้องหมายความว่าทางของชัยฏอนเนี่ย มันมีหลายทาง เวลาที่เราเห็นการปฏิบัติอิบาดะห์ที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรายึดมั่นในซุนนะห์ของท่านนบีนั้นพี่น้องให้เราดูง่ายๆนะว่าซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยคนที่ยึดมั่นในซุนนะห์เนี่ยจะอยู่มุมไหนของโลก เขาก็จะปฏิบัติเหมือนกันเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขายืนหยัดในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่อะห์ลุลบิดอะห์ คนที่คิดบทบัญญัติขึ้นมาใหม่คิดบทบัญญัตินะพี่น้องเราต้องเราต้องเข้าใจว่าการคิดสิ่งขึ้นมาใหม่ในศาสนาเนี่ยคือการคิดบทบัญญัติวางบทบัญญัติขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่คนที่ทำเลวคนทำเลวคนทำมะซียะห์นั้นอีกกลุ่มหนึ่ง แต่เรื่องบิดอะห์เรื่องสิ่งที่มันคิดขึ้นมาใหม่เรื่องศาสนาเนี่ยการคิดขึ้นมาใหม่เรื่องในเรื่องของศาสนาเนี่ยคือกลุ่มที่อะไรฮะเดินออกจากแนวทางท่านนบีเพราะท่านนบีได้วางเส้นทางเอาไว้วันนี้ท่านนบีได้วางละหมาดซุโบฮ์ไว้สอง ลูรีไว้สี่อัสรี ไว้สี่มักริบไว้สามแล้วก็อิชาไว้สี่วันหนึ่งมีคนบอกว่าฉันอยากจะเพิ่มฉันมีความขยันมีความมุ่งมั่นเพราะฉะนั้นซุโบฮ์ขอสี่ สลับกับลูรีแล้วกันลูรีขอสองนี่เป็นการเดินออกจากเส้นทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพี่น้องเอาตรงนี้ไปเทียบ ว่าเวลาที่เราเห็นใครก็ตามที่วางรูปแบบในการอิบาดะห์ที่ไม่ได้มีในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าในสมัยของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยให้เรารู้ว่านั่นคือการวางบทบัญญัติวางรูปแบบที่เดินออกจากเส้นตรงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่เดินออกจากเส้นไปแล้วเนี่ยให้ย้อนกลับมาพี่น้องย้อนกลับมาสู่เส้นตรงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและให้เราระวังอยู่เสมอว่าในอายะห์ที่เราอ่านกันไปก่อนหน้านี้ในซูเราะห์อาลอิมรอนว่า ฟะลัมมาซากูอะซากัลลอฮุกุลูบะฮุมดังนั้นเมื่อเวลาที่พวกเขาทั้งหลายได้ได้เฉออกไปได้เบี้ยวออกไปได้เอียงออกไปอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้หัวใจของพวกเขาเนี่ยเอ็นเอียงออกไป เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการที่เราได้เอ็นเอียงไปจากสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่จิตใจเรามีความรักสุนนะห์ท่านนบี แต่ในการที่เราเอ็นเอียงไปนั้นเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้หัวใจของเราเนี่ยมันเอ็นเอียงออกไปจากแนวทางท่านนบีออกไปเรื่อยๆแล้วชัยฏอนมันก็จะมาดึงเราออกไปดึงเราออกไปสู่เส้นทางที่ ที่อะไรฮะเส้นทางที่มันต้องการเส้นทางที่นอกเหนือจากเส้นทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาหาแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงกับรายการกุรอานทางนำชีวิตวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์